สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องของการ ตัวหนังสือของ Photoshop เนี่ยมันซ้อนกันนะผมคือตัวหนังสือนี้ก็คือสระ วรรณยุกต์เนี่ยมันลงมาอยู่ตรงที่สระอีนะผมประมาณนี้สระอีหรือสระอะอะไรประมาณนี้เหมือนกับคำว่าข้าวปั้นอะไรเงี้ยนะผม ก็วิธีแก้ก็คือง่ายๆผมก็ให้เราเนี่ย มาคลิกที่ตัวนี้ผมที่เขียนคำว่า ตัว A ผมที่มีตัว A นะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างผมตัวนี้เลื่อนมาเป็นภาษาไทยนะผมนี่ ปึ๊บ ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ให้เรากดดับเบิลคลิกเขาก่อนคุมก่อนคุมดำมันก่อนนะเสร็จแล้วก็กดมาที่ภาษาไทยผม THAI นะผม ปึ๊บเนี่ยคุมดำเสร็จแล้วแล้วก็ทำทุกอันเลยนะผม คุมดำเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม อ้าวถ้าอย่างนี้เราก็ต้องมาทำทุกครั้งสิอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับพอเรากดตั้งค่าปุ๊บใช่ไหม เราก็สามารถพิมพ์ได้ปกตินะนี่ครับผมจะพิมพ์ให้ดู กล้ามเนื้อ ผึ้ง นะผมนี่ พิมพ์ได้ปกติแล้วผมก็ถ้าเกิดเราแก้ปุ๊บมันก็สามารถพิมพ์ได้ปกติเลยครับเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ผม สำหรับ ในการนี้ก็สามารถแก้ได้ถาวรผมคือ เราแค่มาเลือกเป็นตรงนี้เป็นภาษาไทยนะผมปุ๊บแก้ได้ถาวรเลย ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถึง 1,000 ซับด้วยนะผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ